วันนี้เลือกเวอร์ชั่นช้านะครับมาร้องให้กับทุกคนฟังนะครับเป็นเวอร์ชัน original ของริทนะครับใครร้องได้นะครับอยากให้ช่วยกันร้องดังๆนะครับ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล แต่ช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและจะมีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป
ท่อนต่อไปนะครับช่วยรีบร้องดังๆนิดนึง จานีร้องได้ไหมฮะ
ใครว่าห่างไกล นั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป
ท่านนี้ครับ
เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและจะมีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆพร้อมกัน ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำขอให้จดจำตลอดไป โอ้ นายนายนายนะ ฉันจะขอรักเธอแม้นานเท่าไรเพราะว่ารักที่เคยให้ไปหนึ่งคำนี้จึงมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้ม โอบกอด ปล่อยให้รัก ในใจฉันและเธอ รักลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอที่พูดว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฤทธิ์ครับเช็ดหน้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมรับแทนให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
คือตั้งแต่เป็นพิธีกรมานี่เป็น moment ที่น่าอิจฉาที่สุดในชีวิตเลยนะครับ
อ๋อร้อนใช่ไหมครับเขาซื้อพัดมาให้ครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับฤทธิ์ครับ ไม่ใช่
ขอฝากไว้ก่อนนะครับ
ฝากผมไว้เหรอครับ
ครับฝากคนอื่นฮะขอฝากไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
นี่ถ้าฝากผมนี่ผมไม่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอฮะ
ครับผมคุ้มค่าตัว
หายเลย
ฮะก็เหนื่อยครับฤทธิ์ร้องสองเพลงวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยครับวันนี้
ไม่เหนื่อยร้องเพลงครับแต่ว่าพูดเหนื่อยใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยทั้งสองครับ
คือวันนี้ต้องขอชื่นชมคุณหมอฤทธิ์นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมจะต้องพูดเนี่ยฤทธิ์พูดแทนหมดแล้ว
เอาละฮะ
ใช่ครับผม
เอาละครับพี่แย่งสคริปต์ไปพูดมาแล้วเหรอฮะ
หมดแล้วครับผมสคริปต์สีหน้ากระดาษ A4 หมดแล้ว
พูดใหม่ก็ได้พูดใหม่ก็ได้
พูดใหม่หนึ่งรอบนะฮะก็พูดเพียงเล็กน้อยนะครับหลังจากที่หมอฤทธิ์เนี่ยเรียนจบหมอมาแล้ว
ครับ ครับ
สาวๆทราบหรือยังว่าหมอฤทธิ์ประจำการอยู่ที่โรงพยาบาลไหนครับ
รู้ไหมฮะ ถูกต้องถูกต้อง
อะไร รู้กันหมดเลยทุกคนนะฮะ
ใช่
แล้วปกติเวลาที่ฤทธิ์เข้าเวรหรือว่าช่วงระหว่างเวลาพักเนี่ยปกติทานอะไรเป็นของว่างครับฤทธิ์ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือนอกจากกาแฟก็คือจะมีซื้อขนมมาทาน
ขนมอย่างเช่น
โดยเฉพาะสาหร่ายครับ
สาหร่ายอะไรครับ
สาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
และที่สำคัญไม่อ้วนด้วยนะ
ไม่อ้วนด้วยนะครับ
ก็เลยผอมอยู่แบบนี้นะ
ไม่ใช่ก็คือเป็นขนมที่ทานได้เรื่อยๆจริงๆแล้วเป็นอาหารที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคู่กันกับเด็กอ่านหนังสือเลยนะเพราะว่าคนที่อ่านหนังสือไปอ่ะมันถ้าเกิดอ่านอย่างเดียวมันหลับมันต้องมีของอะไรมากินด้วยระหว่างอ่านหนังสือไปด้วย
แล้วก็หลับเหมือนเดิม
แล้ว ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
พอมีอะไรเคี้ยวๆไปในปากเนี่ยมันก็จะทำให้ตื่นเหมือนเป็นการกระตุ้นตัวเอง แล้วก็เหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองว่าเอ้ยอ่านมาหนึ่งบทแล้วพักกินขนมดีกว่า เอาสาหร่ายมาทาน ซึ่งเราอ่านหนังสือกันดึกไงเราถ้าเกิดกินดึกมากไปก็อ้วนใช่ไหมเอาสาหร่ายมาทานแล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วน
ใช่ใช่ ถูกต้องนะครับผมก็เดี๋ยวอย่างที่คุณหมอฤทธิ์บอกไปแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีจับผู้โชคดีขึ้นมาเซลฟี่กับคุณหมอฤทธิ์ด้วยนะครับตอนนี้แฟนคลับนะฮะเตรียมกล้องมือถือกล้องหน้าเซลฟี่ไว้ให้พร้อมเลยนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ให้คุณหมอฤทธิ์ฝากผลงานก่อนเดี๋ยวผมไปตามกล่อง
ครับ ครับ
lucky draw แป๊บหนึ่ง
ได้ครับเชิญเลยครับตามได้เต็มที่เลยนะครับอ้าวมาแล้วเหรอครับผมยังไม่ทันฝากเลย
เฮ้ยโอ้โห ฝากก่อนเลย
อ๋อครับผลงานตอนนี้คือมี Lit Come Back to You Concert นะฮะจะเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นวันที่
ครับ
17-18 มิถุนายนนะครับก็ เปิดขายบัตรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงก็แจ้งรายละเอียดไปแล้วนะครับใครที่ต้องการไปชมนะครับและยังไม่มีบัตรตอนนี้คือจริงๆทางไทยทิคเก็ตคือขายไปหมดแล้วสามารถติดต่อมากับพนักงานเสื้อเขียวของเราได้นะครับจะมี
อันนี้เน้นย้ำเลย
โซนดีๆเหลืออยู่ใช่ครับแล้วก็ยังกำลังจะมีเป็นลิสต์ทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็อ๋อก็มี Pocket Book นะครับชื่อทำทุกอย่างให้สุดฤทธิ์นะครับสามารถไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับอย่างที่3นะครับตอนนี้ก็คือกำลังถ่ายทำนะครับเป็นซีรีส์เรื่องใหม่นะครับเป็นในโปรเจกต์ของ
Pocket Book ครับ
Love Song Love Series นะครับก็
ก็ต้องรอติดตามชม
รอติดตามชมกันได้นะครับแล้วก็อย่างที่4นะครับก็กำลังจะมีผลงานมาเซอร์ไพรส์กันนะครับก็ ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับแต่จะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม มีอย่างที่ห้าอยู่ไหมฮะ
อย่างที่5จริงๆกำลังจะมีครับแต่ว่าเป็นอย่างที่บอกไม่ได้ครับ
ยังบอกไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่คุณหมอฤทธิ์ต้องทำในวันนี้
ครับ ครับ
ก็คือล้วงชื่อผู้โชคดีขึ้นมานั่นเองครับ
ต้องล้วงชื่อแล้วใช่ไหมฮะ10 คนใช่ไหมครับ
10 คน
ล้วงแล้วนะครับ
เป็นผู้ชายเดี๋ยวผมอ่านให้ถ้าเป็นผู้หญิงเดี๋ยวให้คุณหมอฤทธิ์อ่านชื่อไปเลยแล้วกัน
ครับ เอาแล้วนะฮะ
เอาเลยครับ
คนแรกนะครับชื่อว่า อัญชลีสุขคล้ายครับ มีไหมครับ
อยู่ไหมเอ่ย คุณอัญชลีอยู่ไหมครับ ไม่อยู่นับหนึ่งนับสอง นับสามให้ฤทธิ์จับ
ต่อไปเลย ไปนะครับคุณพิยดากุณาวงศ์ครับ
อยู่ไหมเอ่ยขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
โอ้โห
ระหว่างนี้เซลฟี่ไป
เราเรียกกันทีเดียว10 คนก่อนเลยหรือว่ายังไงครับ
เดี๋ยวเซลฟี่ก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจับคนต่อไปให้ดีไหม
ได้ครับเชิญเลยครับ
ให้โอกาส
เวลาเราน้อยเวลาน้อย
เวลาเราน้อยครับแต่ว่าเซลฟี่เสร็จอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวมีถ่ายรูปรวมด้วย คนต่อไป ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับคุณพัชรวรรณครับอยู่ไหมครับ คุณพัชรวรรณอยู่ไหมครับ ไม่อยู่ผมขออนุญาตจับใหม่นะครับผ่านนะครับ
ได้ไปประมาณ10 กว่ารูปแล้วนะครับ
ต่อไปครับคุณเอมิตราอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ผ่านนะครับเวลาเราน้อยครับ
ต่อไปนะครับคุณจิราวันเปรมสุนทรฮะ
เดี๋ยวกรี๊ดนี่อยู่อ๋อ ทีมงานคุณฤทธิ์นั่นเอง
หมดไป400นะครับ
ในที่สุดก็ได้ขึ้นมาถ่ายรูปแล้ววันนี้
ระหว่างรอเดินทางนะครับ
ระหว่างรอเดินทางครับ
คุณอังสวีหรือเปล่า
คนเดียวกันเลยครับผมหยอดไปกี่ใบครับคุณอังสวีอยู่ไหมฮะ
อัศวะพีรวัตรครับ
อยู่ไหมครับคุณอังสวีครับ อยู่ไหมครับ ถ้าไม่อยู่ผมขออนุญาตข้ามนะครับ อยู่ไหนเอ่ย บนเวทีเลยครับด่วนเลยด่วนเลย คุณอังสวีอยู่นะครับ ถ้าไม่ต้องเกรงใจครับขึ้นด้านหน้าได้เลยนะครับผม เอาละเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไปยืนรอตรงนู้นก่อน คนท่านต่อไปนะครับนางสาวรุ่งทิวาอยู่ไหมครับ คุณรุ่งทิวาอยู่ไหมครับอยู่นะครับขึ้นด่วนเลยครับผม เตรียมกล้องเลยนะครับ คุณรุ่งทิวาโอเคเรียนเชิญบนเวทีได้เลยครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณณัฐริยาอยู่ไหมครับ คุณณัฐริยาอยู่ไหมครับ หรือว่าคุณณัฐริยาอยู่ไหมครับถ้าไม่อยู่ผมขออนุญาตข้ามนะครับ คุณเสาวณีอยู่ไหมครับ คุณเสาวณีผาสุกอยู่ไหมเอ่ย ถ้าอยู่รีบกระโดดขึ้นมาบนเวทีด่วนเลย ไอไปอยู่ไหมเนี่ย กรี๊ดเหมือนไม่อยู่ คือช่วงนี้หมอฤทธิ์ก็จะมือไม่ว่างเพราะต้องถือโทรศัพท์นะ ท่านต่อมาคุณ นานาหรือคุณนจนาครับอยู่ไหมครับผม นามสกุลเกียรติยศครับอยู่ไหมครับ คุณนานาเกียรติยศอยู่ไหมครับถ้าไม่อยู่ขออนุญาตผ่านนะครับ
คุณสุภาพรหรือพระคนันโอ้มีหรือด้วยเหรอครับ
มีหรือด้วย
ทองรัตนชาติครับ
อยู่ไหมครับผมคุณสุภาพรครับ เอาเขาชูมือเรียกเพื่อนนะ
เอา
โถคุณพี่เอาอยู่นะครับ และคนต่อไปนะครับคุณเอมิตราอยู่ไหมครับอันนี้เหมือนจะไม่อยู่นะฮะเมื่อกี้อ่านไปแล้วหนึ่งรอบ ผ่านนะครับ และคุณต่อไปนะครับผมคุณณัฐิชาอยู่ไหมครับ คุณณัฐิชาจันสืบสายอยู่ไหมครับ ถ้าอยู่แสดงตัวตนด้วยนะครับถ้าไม่อยู่ขออนุญาตผ่านนะครับ
ไปครับคุณกนกรัตน์ทวีทรัพย์ครับ มาแล้ว
อยู่นะครับ
ครับ
ท่านต่อไปเลยนะครับผมกับคุณณภัสสรอยู่ไหมครับ คุณณภัสสรเปรมปรีอยู่ไหมครับถ้าอยู่นะครับหน้าเวทีขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กี่คนแล้วเนี่ยเรียกเพลินเลย ตอนนี้ผ่านไป8ท่านแล้วนะครับยังเหลือสิทธิ์ผู้โชคดีอีก2ท่านสุดท้ายครับ และท่านที่9ชื่อว่าคุณ สิมิลันอยู่ไหมครับ ตอนแรกจะอ่านว่าลีมินโฮเนี่ยรู้ไหมเนี่ย อันนี้สมหวังเลยนะเมื่อกี้หมอฤทธิ์ชวนกลับบ้านนะฮะ และท่านสุดท้ายคุณเสาวนีอยู่ไหมครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะอ่านไปแล้วนะฮะอันนี้เชียร์เลยนะฮะอ่านไปแล้วอ่านไปแล้ว เอาละครับท่านสุดท้ายของเรายังต้องต่อเนื่อง คุณรสสุคนอยู่ไหมครับ คุณรสสุคนอยู่ไหมครับไม่อยู่ขออนุญาตผ่านนะครับ
คนสุดท้ายใช่ไหมครับ
คนสุดท้ายแล้วให้หมอฤทธิ์อ่านดีกว่า
นี่ครับ
คนเดิม
คุณณฤมลจริยโสธรครับ
อยู่ไหมเอ่ย
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีนะครับงั้นต่อเลยแล้วกันคุณอารีรัตน์อยู่ไหมครับอยู่นะฮะ เย้ เอาล่ะเดี๋ยวหลังจากที่น้องคนสุดท้ายถ่ายเสร็จเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านยืนหน้ากระดานด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งเข้ามาสิเขาเซลฟี่กันอยู่ แหมใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าเพิ่งลงนะครับเอาละครับและช่วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะจัดแถวหน้ากระดานนิดนึงนะครับเพื่อถ่ายรูปรวมกับคุณหมอฤทธิ์นะครับ
ถ่ายรูปรวมอีกรอบ
และในช่วงนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณเจษฎาอุดมธีรพันธ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดขึ้นมอบของรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้ง10ท่านด้วยครับ10ท่านเลยครับผม เดี๋ยวผมหลีกทางให้ คือจริงๆจะขอเสียงปรบมือนะฮะแต่ว่าทุกท่านกำลังถือกล้องกันอย่างตั้งใจ กลัวว่าปรบมือแล้วกล้องจะตกลงไปหน้าจอแตกนะฮะ ฤทธิ์น่ารักไหมครับ เอาละครับถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกนะฮะ เดี๋ยวแล้วผมยืนตรงไหนครับ คนไม่มีจุดยืนนะก็ต้องยืนอยู่ด้านข้าง
เข้ามาหน่อยครับ เถ้าแก่น้อยเข้ามาอีก โอเคกล้องนี้นะครับ นะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับหนึ่ง สอง ถือตุ๊กตาขึ้นมาเลยครับตุ๊กตาขึ้นมาเลย
ขอขอบคุณคุณเจษฎาด้วยนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบของรางวัลแก่ผู้โชคดีในวันนี้ครับ ครับผมและงานของเถ้าแก่น้อยนะครับเรายังจัดขึ้นพรุ่งนี้อีก1วันนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้หมอฤทธิ์มาครับพรุ่งนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเลยนะครับพรุ่งนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณทองภูมิจริยายนะครับเวลานี้เวลาเดิมเลยครับ 15:45 น.ครับและช่วงนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆส่งหมอฤทธิ์หน่อยเร็ว สุดยอดมากๆครับ